สนับสนุนโดย โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
เปรี้ยวปาก Festival 2022 มาแล้ว
เปรี้ยวปาก Festival 2022 มาแล้วครับ โอ้โห กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเทศกาลอาหารที่เรียกได้ว่าสุดตาร์
โอ้
สุดปัง
ใช
ฮอ่ตฮิตสุดๆครับกับเปรี้ยวปาก
ค่ะ
Festival 2022 อร่อยเงินล้านสร้างงานสร้างอาชี
เย้
พ แล้วมาครั้งนี้มีเป็นร้อยล้านเลย
บอกเลย ใช่แล้วนะคะ จัดใหญ่จัดเต็มนะคะ เพราะว่าเข้าสู่ปีที่ 19 ของรายการเปรี้ยวปากแล้วค่ะ
เย
ดังนั้นมาหมดเลยนะ
้
ปีนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านดังตามรอยเปรี้ยวปากนะคะ
อ่า
streetfood เจ้าดังร้านศิลปินดารา
อ่า
หรือแม้แต่ร้านดังจากต่างจังหวัดก็มาสร้างบรรยากาศคึกคืนมากเลย
อ่า โอ้ยแน่นแน่นมากแน่นมากแน่นมาก
และจะบอกว่าปีนี้นะคะ สายมูจะต้อง love แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเราได้อัญเชิญนะคะ
ฮะ
องค์พิฆเนศศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาให้ได้สักการะบูชาด้วย
ครับ
เพราะเป็นเทพแห่งความสำเร็จ
โอ้โห
ใครทำอะไรจะได้สำเร็จสำเร็จค่ะ
โอ้โห อ๋อก็คืออิ่มท้องอิ่มใจอิ่มบุญด้วย
ถูกต้อง
อุ้ยครบเลยนะเนี่ยซึ่งตอนนี้กำลังจะมีพิธีเปิดแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ด้านหลังด้านหลัง
เขาเริ่มแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ถ้างั้น เดี๋ยวเราไปดูพิธีเปิดกันดีกว่าไหม
ค่ะไปค่ะ
มาโอ้โหยิ่งใหญ่มากตอนนี้ครับ
ก็อยากจะขอชวนแฟนๆรายการเปรี้ยวปากทุกคนนะคะ มาช็อปมาชิมมาปรึกษาสร้างงานสร้างอาชีพกันที่งานครั้งนี้ตลอด 3 วันเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารนะคะ 3 2 1 ค่ะ
นี่มาเริ่มกันที่โซนขนมมงคลเลยนะคะอยากให้มาที่ร้านแรกค่ะโรงขนมหนวดมังกรขอนแก่นค่ะสวัสดี
ครับ ครับผม นี่ อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่
สวัสดี
ครับสวัสดีค
ะ
ครับ
รับสวัสดีครับ
ขนมหนวดมังกรนี่คือหาทานยาก
โอ้โห
ใช่ครับ
ใช่คือเขาบอกว่าเป็นขนมมงคลตั้งแต่ราชวงศ์ซ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วของเรามีความพิเศษยังไงคะ
ของเราจะเป็นแบบไร้น้ำตาลครับจะเป็นแบบหวานน้อยครับ
ค่ะ
อ๋อและน้ำตาล
ก็คือใช้เป็นน้ำผึ้งแทน
ใช่ครับเป็นน้ำผึ้งมาเยอะกับแป้งครับเรามาตัดแล้วพันด้วยไส้แล้วก็มีหลากหลายไส้ครับ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
อย่างเช่น original ตัวนี้ครับก็จะเป็นไส้ถั่วมะม่วงมะพร้าวงาขาวงาดำครับ
มีหลายไส้ ก็อันนี้
โอ
แล้วก็จะมีชา
้
ดูดี
เขียว
ครับ
ค่ะ
โกโก้ charcoal แล้วก็จะมี
ครับ
ทุเรียนด้วยครับ
โอ
อ๋อ
ทุเรียน้เป็นทีเด็ดของเราเลย
ไออย่างความเชื่อเขาว่ามงคลเนี่ยทำไมถึงหนวดมังกรถึงเป็นขนมมงคลคะ
แต่ก่อนมันจะเป็นแบบเอาไว้แบบถวายฮ่องเต้และฮ่องซ่งครับ
ค่ะ
มีอายุกว่า 2,000 ปีแล้วก็ในไทยก็มีไม่กี่เจ้าครับ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณนะค
อ๋อ ผมไม่ไหวเปรี้ยวปาก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีอะไรมาฝากสำหรับสายมูบ้างครับตอนนี้ที่
วันนี้นะคะทาง HOROSOCIETY นะคะ ร่วมกับนันทอินสวนพระพิฆเนศเงินล้านนะคะนำองค์พระพิฆเนศนาคราชนะคะมาให้สักการะบูชา
โอ้ ครับ
ค่ะ
ค่ะจากเชียงใหม่นะคะ ที่ศาลพระพิฆเนศอาเขตเชียงใหม่ค่ะแล้วก็จะมีองค์พระพิฆเนศปางต่างๆนะคะ
โอ้ ค่ะ
ที่เราเปิดให้บูชามา7
ครับ
ปีกว่าแล้วอะค่ะค่
ได้
ถ้าเป็นแนวที่มันเป็นเหมือนเครื่องประดับที่เราสามารถพกติดตัวไปได้ก็
ะ
เนี่ย
มีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นพระพิฆเนศกวัก
ครับ
ปางนี้เลยค่ะแล้วเรา ออกแบบให้มาอยู่บนมือเราอะค่ะ
อ๋อเป็นกำไลเขาไปอีกเป็น
ใช่เป็น
สามารถพก
กำไล
กำไลสร้อย
ไปได้
ด้วย
ครับ
หิน
เอาวันนี้
โอ้
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ยินดี
ะ
มากครับขอบคุณนะครับคุณจอยคุณต้องมีติดไว้นะเสริมเสน่ห์มันจะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอามา
ได้แบบไม่จางนะ
ดีไหมคุณซื้อให้สักอันหนึ่งสิ
ดี ผมเสน่ห์เยอะมากตอนนี้
โอ้ย
ครับ
แต่อันนี้ไม่แวะไม่ได้เลยต้องแวะนิดนึงเลยค่ะ
ไหนครับอุ้ยนี่เจ้าของร้านหรือใครครับเนี่ยอุ้ยสวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับพี่เอิญ
สวัสดีครับ
โอ้ โห
Heaven on Earth นั่นเอง
ใช
ครับผม
่
ร้านนี้เราเคยไปกันมาแล้วโอ้
ใช่แล้ว
ใช่ออกบูธข้างในอะไรมาบ้างคะ
โห
ก็จะมี signature ของที่ร้านครับ
ครับ
ขนมชั้นนะครับแล้วก็จะมีนี่ขนมมงคล
แน่นอน
อ๋อนี่ขนม
เผื่อไป
คืออะไร
มงคล
ไหว้พระพิฆเนศ
คะ
ครับ
ด้วยจากมงกุฎทองเอกเสน่ห์จันทร์
นี่อ๋ออุ้ยน่ากินมากดูดิ
โอ้
ซึ่งคราวนี้จะมีพิเศษครับ
อ๋อ อุ้ย
ออกมาเป็นแบบสีเขียวเรียกว่ามงกุฎมรกต
อุ้ยนี่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ก็คือสามารถซื้อที่บูธ Heaven on Earth แล้วก็ไปแบบถวายพระพิฆเนศแล้วก็ลากลับบ้านเป็นมงคลได้
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วก็ไปรับประทานเพื่อความเป็นมงคล
อ๋อ
อ๋
ได้
อุ้ยดี
นะครับหรือ
อ
จังเลย
กลับไปสักการะที่บ้านก็ได้ แล้วก็ยังมีเยอะแยะ
ค่ะ
ครบเครื่องเลย
มากมายแล้วก็เดือนนี้ Pride Month Pride Month ใช่ไหมนี่ครับเรามีอันนี้
ใช่ มีอะไรครับ อุ้ยน่ารักมาก
นี
น่ารักมากเลย
่ Pride Month อาลัวแต่เป็นแฟนซี
อาลัวครับ
แล้วก็อันนี้เป็นวาฟเฟิลขนมเขียว signature ของที่ร้านอีกอย่างอบสด
ครับ
โอ้
ใหม่ๆเลย
สวยมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
<laughs> ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
อาร์ต
นะครับขอบคุณ
ครับ
ขนมก็เอาไปเลยเนาะ
ครับ ได้เลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อุ้ยคุณหยิบมาจากมือเขาแล้วคุณค่อยขอ ก่อนอื่นลาดูนี่คืออะไรครับ
ลาดูนี่คือขนมทรงโปรดขององค์พ่อพระพิฆเนศค่ะเป็น
อ๋อครับ
ขนมที่พระแม่อุมาทำให้องค์พ่อทาน
แต่ว่าที่แอบเห็นดูดิเป็นสีทองไม่เคยเห็นลาดูสีทองมาก่อนเลยอ่ะ
นี่
ใช่อันนี้คือขนมลาดู
อ๋อนี่คือขนมลาดู ครับ
ค่ะ
โมทกะ กลมๆคือลาดู
อ๋อ
แล้วก็ทรงก้อนทองหยดน้ำแบบนี้คือโมทกะค่ะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ นี่เป็นช็อกโกแลตค่ะข้างในจะเป็นใช่
อ๋อเป็นช็อกโกแลต
ข้างในจะเป็นอัลมอนด์เต็มเมล็ดแล้วก็ช็อกโกแลต
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะลาดู
ครับผม ครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ มันชื่นใจจริ
มาเลยค่ะ
งๆ
แวะมาดื่มก่อนได้นะคะ
สดชื่นชื่นใจเหลือเกิน
นี่ค่ะ
เฮ้ย
แวะดื่มน้ำชื่น
คุณ
เฮ้ย
ใจชื่นใจค่ะ
อุ้ยเฮ้ย
ดื่มน้ำก่อนไหมคะคุณพี่
โอ้ย
ขอถ้า present ร้านนิดนึงได้ไหมค
นี่
ได้สิคะแวะมาเลยนะคะ
ะ
น้ำเลยชื่นใจชื่นใจค่ะ
โอ้โหเดี๋ยว
สติ๊กเกอร์อโรมาก็มีนะคะแปะแล้วชื่นใจคูณ2เลยค่ะ
เฮ้ยเขาจ้างมาเท่าไหร่อ่ะ
นี่
จ้างมาแพงมากน้ำหนึ่งแก้วก็มาแล้ว
เอ้
โอ้โห
ย
อุ้ยนี่เอ้ยชอบ
ต่อเป็นคนชอบจริงๆน้องออน้องเคยชิมนี่หรือยัง
นี่อันนี้อะไรคะ
น้ำอ้อยส้มจี๊ด
หรอ
อ๋อ
แล้วส่วนอันนี้ก็เป็น
อันนี้อะไรฮะ
สับปะรดบวยพริกเกลือ
อ๋ออุ้ยบวยพริกเกลือ
ใช่
อุ้ยเก๋นะ
โอ้ยลงตัวนะ
เฮ้ย
ถ้าจะซื้อสติกเกอร์ไปซื้อที่ไหนคุณจอย
ก็เข้าไปซื้อที่ Shopee ก็ได้ค่ะ หรือว่าไลน์ชื่นใจก็ได้
ครับ
ชื่นใจ
อ๋อ
by จอยค่ะไหนๆก็สองคนมาแล้วนะคะรบกวนช่วยแบบเรียกแขกเข้าร้านให้หน่อยได้ไหม
ครับ
ได้เลย
คะ
ได้สิ
ได้ไหมคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
วัด skill กันเลยทีละคนเลยน้องออนก่อน
เอาเลยละเอาได้ชื่นใจค่ะชื่นใจ มาโอ้โหแปะปุ๊บชื่นใจปั๊บ ชื่นใจเป็นยังไง
อ้าวคุณเต๋อคะ
เออยอมแพ้แล้ว
นี่เบานะอันนี้คือเลเวล1เองนะพี่เต๋อ
นี่เลเวล1เหรอ
เบาๆ
ขอเลเวลสูงสุดได้ป่ะ
ได้เลยชื่นใจค่ะ
สนับสนุนโดยพริกไทยตาไร่ทิพย์ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
ของกินแน่นมากน้องออน
สุดยอดเลยไม่รู้จะเลือกอันไหนก่อนเลยค่ะคือจะบอกว่าร้านเนี่ยเยอะมากและน่ากินทุกร้านเลยนะคะเมื่อกี้แอบไปแวะร้านศิลปินดารามา
ครับ เฮ้ย
นางเด็กแก๊กฮวยของนี่คือมีเติมตลอดตลอดอีกร้านนึงก็คือร้านเตี๋ยวไก่นางยำของน้องเปอร์ใหม่มิสแกรนอะ
คุณพลาดอะไรรู้ไหมตอนนี้มีคอนเสิร์ตน้องเจฟซาเตอร์อยู่
อะไร โอ้ยจริงปะเนี่ยพี่เต๋อ
แฟนคลับแน่นมากโอ้โหคนกรี๊ดกราดกันอยู่
ทำไมไม่รีบบอกอยากดูแล้วว่าเดี๋ยวจะไปดูน้องเลยไม่ survey แล้วไปมองน้องอย่างเดียว
ไปดูบรรยากาศกันงานคึกคักมาก คือจริงๆในงานนี้ครับเขาจะมีร้านเด็ดจากแบบเหมือนต่างจังหวัดด้วยมากั่นเพียบเลยร้านหาวโหจากกาญจนบุรีนี่ก็ดังมาก
ใช อู้ แซ่บๆอันนี้
มะม่วงหาวมะนาวโหดีต่อสุขภาพด้วย
อร่อยเลยอร่อย ค่ะ
ไก่ย่างเขาสวนกวางจากขอนแก่นนี่ก็เด็ดเหมือนกัน
มีร้านนี้ด้วยกะเพราซาวห้าที่บอกเป็นกะเพราเลยน้ำมันรสชาติแบบกลมกล่อมแซ่บๆ25
ราคาเท่าไหร่
บาทซาวห้านะเจ้า
25 25แล้วร้านเด็ดที่น้องออนจะแนะนำจริงไหมเนี่ย
ร้านแรกเลยนี่คนต่อคิวยาวมากๆนะคะข้าวเกรียบเมืองใต้จ้าดา
ครับ
ครับสวัสดี
อ๋อสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
นี่ดูดีมากเลย
คุณเอ็มใช่ไหมครับคุณเอ็ม
ครับผม
ข้าวเกรียบเมืองใต้คุณพี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
มันเป็นของปัตตานีจ้ะ
ปัตตาน
อ๋อปัตตานี
หลักๆจะเป็นของปัตตานีครับข้าวเกรียบกุ้งนี่จะมาจากสงขลาจ้ะ
อ๋
ใช่ครับแล้วก็จะ
อ๋อ
อ
มีข้าวเกรียบปลาทูครับ
อ๋อ
ค่ะก็คือเอาวัตถุดิบมาจากแหล่งวัตถุดิบจริงแล้วก็มาทำเป็นข้าวเกรียบใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับมีน้ำพริกเผากุ้งแห้งครับ
อ๋อทานกับน้ำพริกเผา
นี่
ใช่ครับ
กุ้งแห้งด้วยอ๋อ ภาคใต้ไปแล้วขอนแก่นไปแล้วอันนี้จังหวัดอะไรครับเนี่ย
เชียงใหม่ค่
นี่
โอ้โห
ะ
ขึ้นเหนือมาบ้าง
ครับ
คุณชายขนมเบื้องสวัสดีเจ้
นี่สวัสดี
สวัสดีค่
า
ครับ
นี่วันนี้มีขนมเบื้องด้วยมาเอามากี่ไส้คะ
ะ ของเราจะเป็น standard เลยค่ะก็คือไส้หวานทำจากฝอยทองค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งร้านเราทำเองนะคะฝอยทองนี่เป็นไข่แดงล้วนเลยไม่มีผสมแป้งใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้ยเหรอครับ โอ้โห
แล้วก็ไส้เค็มจะเป็นมะพร้าวค่ะเป็นมะพร้าวแล้วก็ตัวครีมของร้านเราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวทั้งหมดแล้วก็แป้งก็จะเป็นสูตรเอกลักษณ์ของร้านเราเลยคือจะกรอบนาน
อ๋อเป็นมะพร้าว ครับ อืม
น่ากินมากเลยขอบคุณมากนะค
เยี่ยมเลย ครับ
ค่ะ
ครับ
ะขอบคุณ
ยินดี
ผมขอบคุณนะ
ค่
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุ
ะ
ค่ะ
ณครับ
พี่เต๋องงมากเลยใครเอาของมายัดเต็มมือออนไปหมด
อะไร ไม่ใช่เราอะเดินซื้อนู่นนี่นั่นโน่นโน่นแล้วก็สั่งอะไรไม่เกรงใจเลยสั่งไปทั่วไปหมดเลยเยอะมาก
ไม่รู้ตัวเลยจริงๆเอาจริงแต่ว่าเดี๋ยวออนต้องมีนัดกับคุณหมอพี่เต๋อเอาเป็นว่าเดี๋ยวออนฝากก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวออนสั่งข้าวแกงไว้ตรงนั้นมีราดหน้าตรงนี้แล้วก็มีขนมเค้กร้านข้างหลังนะยังไม่ได้จ่ายตังค์เดี๋ยวออนไปหาคุณหมอก่อนแล้วพี่เต๋อฝากไปเอาด้วยโอเค
นี่ไง อ่า อ่าฮะ อ่า อ่า ยังไม่ได้ อ่า อ่า โอเคอ่าอ่าอ่า
ขอบคุณมากค่ะ
นี่คือจอยเทนมาปะเนี่ย ทำไมเหมือนกันเด๊ะขนาดนี้
สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้ออนมีคำถามค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาด
ครับ
ระหว่างการเล่นกีฬาค่ะว่าจริงๆโรคนี้เนี่ยคืออะไรแล้วสาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากอะไรเหรอคะ
จริงๆเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาดเนี่ยเป็นโรคที่เจอเยอะที่สุดเลยนะครับโดยเฉพาะนักกีฬาฟุตบอลเอ็นไขว้หน้าเนี่ยมันเป็นเอ็นเส้นสำคัญที่สุดในเข่า
อืม
คือเป็นเอ็นที่อยู่ทางด้านหน้าเข่าแล้วก็วิ่งเฉียงๆเขาก็เลยเรียกว่าเอ็นเป็นเอ็นไขว้หน้า
อืม ค่ะ
นะครับทีนี้ความสำคัญของมันก็คือว่ามันให้ความแข็งแรงในจังหวะบิดตัวสำหรับสาเหตุนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเป็นจังหวะที่ล้มเนี่ยครับล้มเข่าบิดอาการเนี่ยส่วนใหญ่จะมี2ระยะ1ก็คือจะมาด้วยเข่าปวดบวมแดงร้อนอาจจะมีจ้ำเขียวเยอะๆสุดท้ายเนี่ยจะตามมาด้วยอาการที่สำคัญคืออาการเข่าหลวมเดินไปเหมือนเข่าจะอ่อนเดินไปเหมือนเข่าจะทรุดเดินไปแล้วเหมือนจะล้มแต่ไม่ล้มนะครับเหมือนจะล้มการรักษาเนี่ยส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับแนะนำให้ผ่าตัดเกือบทุกคนยกเว้นคนที่1คืออายุมากๆคิดว่าไม่ได้ active ละไม่ค่อยได้ทำอะไรละอันนี้จะไม่ผ่าก็ได้อันที่2คือคนที่เป็นเข่าเสื่อมละเพราะเข่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นปลายทางของโรคข้อเข่าปัจจุบันการรักษาก็จะเป็นการผ่าตัด2กล้องนะครับแผลไม่ได้ใหญ่ครับนอนโรงพยาบาลประมาณ1วันแผลจะมีอยู่ประมาณ3แผลมี2แผลที่ขนาด1เข็มอีกแผลหนึ่งเนี่ยแค่ประมาณสัก3เข็มเท่านั้นเองครับ
ค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะถ้าใครเกิดอุบัติเหตุแล้วมีอาการเจ็บเข่าหรือว่าอาการเข่าหลวมแบบที่คุณหมอได้กล่าวมาควรจะรีบมาพบแพทย์นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะสำหรับความรู้ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
โอ้โหมาครั้งนี้ก็ถือว่าครบจบที่เดียวเลยนะ
จริงพี่เต๋อ
ทั้งแบบของอร่อยก็มีไหว้พระขอพรก็ได้ที่สำคัญก็คืองานมูเตลูมาครบเลย
ใช่แล้วนะคะไฮไลท์ในงานเรานะคะเยอะมากปีนี้เนี่ยเรามีโครงการสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสินด้วย
อ๋อ
เขาจะมีกูรูนะคะด้านวิชาชีพเนี่ยแหละมาแนะนำทักษะด้านอาชีพต่างๆอีกต่างหากใครที่กำลังมองหาอาชีพที่ใช่นะ
ครับ อืม โอ้
มางานนี้อาจจะได้ไอเดียไปต่อยอดก็ได้นะ
โอ้ยดีมากเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยทุกคนก็มีอาชีพเสริมมาทั้งนั้นเลยเราจะได้รู้ว่าเราชอบอะไรต้องการอะไรแล้วก็สร้างเป็นอาชีพให้กับเราได้ยังไงบ้าง
ใช่ ได้เลย
ครับมาที่ที่นี่เลยดีกว่านี้
นี่ไงพอดีเลย
วิสาหกิจชุมชนฉัตรหลวงนิชกร
วันนี้มีอะไรมาขายบ้างคะ
วันนี้เราก็จะมีข้าวแตนน้ำแตงโมนะ
ครับ
นี
คะ
่
ค่ะโดยปกติเดิมๆ
อ๋อนี่
ใช่และต่อมาเนี่ยเราได้การส่งเสริมจากธนาคารออมสินนะคะ
ครับ
ค่ะ
ให้ทำเป็นรูปแบบ บนี้แล้วสามารถ
โอ้ยดีนะ
เข้าขายในร้านคาเฟ่อเมซอนด้วยตัวนี้
ว้าว
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแบบข้าวแตนรสน้ำผึ้งแบบนี้ดูดีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ซื้อไปเป็นของฝากก็ได้ด้วยพี่เต๋อ อีกหนึ่งร้านวิสาหกิจชุมชนนะคะเป็นนี่
ครับ เป็นชุมชนแปรรูปอาหาร
หมูทุบไก่ทุบใช่ไหมคะ
อ๋อสวัสดีพี่ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เรามีอะไรบ้างครับ
จะมี
มีทั้งหมูทั้งไก่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะมีไก่ทุบหมูฝอยแล้วก็หมูทุบค่ะ
ครับผม
เป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารจากเนื้อสัตว์ค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรคะ
ของปทุมธานีค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้คือขายยังไงคะ
100 เดียวค่ะ
ถุงละ
โอ้ขอบคุณครับ
อุ้ยน่าทานมากอ่ะ
นี่ มาถึงร้านนี้ครับร้านไก่กรุงบายปาป้าชาบูฟาร์มไก่กรุงนี่คือที่มาที่ไปเป็นยังไงครับร้านนี้
คือเราเริ่มจากร้านชาบูก่อนครับผม
ครับ
อ๋อ
ช่วงโควิดมันมีการแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยเราก็เลยทำข้าวมันไก่ขึ้นมาเสริมในการขาย
ครับผม ฮะ ครับ
ค่ะ
เราก็การไก่กรุงที่มาจากทำที่กรุงเทพครับ
อ๋อ
ก็เลยตั้งชื่อว่าไก่กรุง
อ๋อ อ๋อไก่
อ๋อ
ครับง่ายๆเลย
กรุงเทพ
ครับ
แล้วไก่กรุงเรามีความพิเศษยังไงคะ
ตัวนี้ก่อนเลยฮะ
อันนี้
ค่ะ
คือตัวเริ่มต้นตัวแรกใช่ไหมครับ
อันนี้คือตัวเริ่มต้นครับผมไก่ต้มในการอุณหภูมิครับนานประมาณ2 ชั่วโมงครับผม
โอ
อ๋อครั้บ
เพื่อได้ความฉ่ำแล้วความนุ่มของมัน
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือเหมือนเป็นสูตรสิงคโปร์ใช่ไหมคะที่เขาทำแบบนี้
ใช่ครับใช่ฮะ
อ๋ออันนี้คือ original แล้วเขาก็มาต่อยอด
ครับแล้ว ต่อยอดมาเป็นอะไรบ้างครับ
เออ
ต่อยอดต่อไปตัวถัดมาเป็นตัวเสฉวนครับผม
นี่
อันนี้
ให้คุณผู้ชมดูน่าทานมากเลยอ่ะ
คือเบสจากไก่เราก็คือจะเป็นแบบเดียวกันหมด
ไก่ต้มแบบเดียวกัน
ที่ควบคุมอุณหภูมิหมดเลย
อืม
ครับผมใช่แล้วเรา
ค่ะ
อ๋อ
ทำซอสขึ้นมาอันนี้เป็นตัว
ดูฉ่ำมาก
ล่าสุดครับผมใช่
ดูดีน่ากินมาก
อันนี้เป็นไก่น้ำปลากวนครับผม
ไก่น้ำปลากวน
ใช่
โอ
อ๋อ
้
คือจะเอาน้ำตาลปี๊บไปกวนกับน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์นะครับผม
ครับ ครับ
อืม
แล้วเราใส่พวกสมุนไพรก็มีพวกตะไคร้มีหอมแดงมีใบมะกรูดประมาณนี้ครับผม
อ๋อ นี่เข้าไปโอ้โห
อุ้ย
ไม่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือเนื้อไก่ฉ่ำมากแล้วดูลักษณะเหมือนแบบน้ำปลาแท้เนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่เลย
มันหอมมากเลยนะ
มัน เครื่องก็แบบเต็มแล้วคือกลิ่นแบบทะลุแมสมาเลย
จริง
ใช่เลยครับตัวนี้หอมน้ำปลาแล้วก็รสกลมกล่อมแน่นอนครับผม
โอ้ยอยากชิมอ่ะ
เดี๋ยวต้องลองละแต่วันนี้คือแบบจัดเต็มมาขนาดนี้เดี๋ยวมีของมามอบให้ด้วย
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นะครับ วันนี้นะครับทางรายการของเราก็ขอมอบน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์หอมกลิ่นปลาทะเลถึงรสชาติอาหารอร่อยทุกเมนูทั่วไทยนะครับให้กับคุณปอนเพื่อเพิ่มความอร่อยด้วยคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ
นี
ผม
ค่รับ
ให้คุณปอนฝากร้านคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับตอนนี้มีอยู่2สาขานะครับผมก็คือมีที่ฮาบิโตะมอลล์ครับเป็นร้านชาบูครับผมแล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่โชคชัย4ครับผมมีทั้งเดลิเวอรี่แล้วก็ทานหน้าร้านทานหน้าร้านจะมีเฉพาะที่สาขาฮาบิโตะมอลล์นะครับ
ครับ ฮะ ครับ เปิดทุกวัน
อ๋อ
ทุกวันครับผม
กี่โมงครับ
ตั้งแต่เที่ยงจนถึง4 ทุ่มครับผม
โอ้โห
อ๋อ
ผมแวะไปทานกันได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้
โอ้โหนี่
ย จุ ใจมาก ๆ เลยนะคะ กับงานเปรี้ยวปาก
ครับ
Festival 2022 นะ จริง ๆ ต้องบอกว่าขอบคุณทุกร้านค้านะคะ ที่มาร่วมกับเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณแฟน ๆ เปรี้ยวปากด้วยนะคะ ที่มาอิ่มอร่อยกับเราตลอดทั้งงานเลยค่ะ
ครับโอ้โหแล้วก็เปรี้ยวปาก Festival ปีหน้านะครับจะไปจัดที่ไหนต้องคอยติดตามนะจะมีร้านอะไรไปบ้าง
ไปยังไงดีไปทางนี้มาหรือไปทางนู้นดี
เฮ้ยถ้าจะ100 ล้านต้องแยกกันป่ะ
แยกเลยป่ะ
แยกเลย
เออแยกทาง
เปรี้ยวปากเสาร์หน้าพาตะลุยกินกับมัจจุ เริ่มที่ราดหน้าหมูหมักโบราณตำนาน 90 ปี แล้วไปกินข้าวบ้านเชฟในบรรยากาศโมเดิร์นยุค 70 เมนูไฮไลท์มังคุดซาวน้ำทรงเครื่อง และลิ้นวัวตุ๋นผัดกระเทียม พลาดไม่ได้เลยนะคะ